รัฐบาลมีนโยบายสำคัญนะครับที่จะผลักดันให้ประเทศไทยของเรานั้นเป็นศูนย์กลางทางการบินของภูมิภาค และผลักดันให้สนามบินสุวรรณภูมิติด top 20 นะครับ 1 ใน 20 สนามบินที่ดีที่สุดในโลกด้วยนะครับอีก 5 ปีข้างหน้า ติดตามแผนงานนี้ติดตามนโยบายนี้พร้อมกันกับพี่ลิซ่าได้เลยครับ
ค่ะเพราะว่าไทยเราตั้งเป้าจะเป็น Aviation Hub นะคะหรือว่าศูนย์กลางการบินระดับภูมิภาคค่ะดังนั้นเราก็ต้องมีการพัฒนานะคะยกระดับศักยภาพของสนามบินหลักทั้ง 6 แห่งทั่วประเทศนะคะซึ่งบริหารจัดการโดยทางท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนนั่นเองนะคะวันนี้เราจะมาดูกันหน่อยว่าแผนระยะสั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งสนามบินหลักอย่างสุวรรณภูมินะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างใน 5 ปีข้างหน้านี้นะคะและตอนนี้สนามบินสุวรรณภูมิถูกจัดอันดับอยู่ที่เท่าไหร่ของโลกมาดูกันเลยดีกว่าค่ะ นี่อยากจะเป็น top 20 ให้ได้ใน 5 ปีใช่ไหมคะตอนนี้ไทยเราอยู่จุดไหนคะสุวรรณภูมิของไทยนี่ด้านนู้นเลยค่ะอยู่อันดับ 58 ของโลกนะคะของสนามบินที่ดีที่สุดในโลกก็ถือว่าดีขึ้นนะคะเพราะว่าปีที่แล้วปี 2566 เนี่ยเราอยู่ที่อันดับ 68 ตอนนี้อยู่ 58 นะคะและ top 5 ของโลกคือที่ไหนกันบ้างนี่เลยค่ะอันดับ 1 นะคะสนามบินที่ดีที่สุดในโลกคือโดฮาฮามัดกาตาร์นะคะและอันดับ 2 ชางงีสิงคโปร์ค่ะอันดับ 3 โซลอินชอนเกาหลีใต้อันดับ 4 นะคะโตเกียวฮาเนดะญี่ปุ่นแล้วก็ที่ญี่ปุ่นก็มี1อันดับด้วยนะคะโตเกียวนาริตะนั่นเองค่ะนี่คืออันดับสนามบินที่ดีที่สุดในโลกเลยนะคะแล้วก็ทีนี้ไทยเรานะคะมีเป้าหมายที่จะพัฒนาสนามบินหลักของเราด้วยนะคะมาดูกันว่าจะต้องทำอะไรบ้างและที่ทำอยู่แล้วมีอะไรบ้างนะคะมาดูกันเลยค่ะ สนามบินสุวรรณภูมินะคะก็มีการทำแล้วแล้วก็ทำอยู่และจะทำเพิ่มด้วยนะคะก็คือการดำเนินการพัฒนาระบบต่างๆมีการเอาเทคโนโลยีนวัตกรรมที่ทันสมัยเข้ามาใช้ในสนามบินนะคะเพื่อยกระดับประสบการณ์ให้กับผู้โดยสารนะคะไม่ว่าจะเป็นประตูอัตโนมัตินะคะมีระบบเช็คอินด้วยตัวเองมีสแกนใบหน้าแบบอัตโนมัตินะคะมีแอปสวัสดี by AOT ด้วยนะคะแล้วก็มีบริการขนส่งผู้โดยสารแบบไร้คนขับมีบริการขนส่งกระเป๋าสัมภาระที่ทันสมัยนะคะเพื่ออะไรเพื่อที่จะลดทุกกระบวนการขั้นตอนนะคะทั้งขาเข้าและขาออกมายังประเทศไทยเนี่ยให้มันใช้เวลาน้อยลงนะคะปัจจุบันเนี่ยจาก 30 นาทีนะคะลดเวลาไปให้เหลือแค่อย่างน้อย 25 นาทีขาออกนะคะเดิมใช้เวลา 45 นาทีก็ให้เหลือน้อยลงสัก 30 นาทีนั่นเองนี่เป็นพัฒนาระบบต่างๆซึ่งเดี๋ยวเขาก็จะมีการเอาพวกพลังงานสะอาดมาใช้ด้วยนะคะเพื่อความเป็น Green Airport ในอนาคตนั่นเองนะคะนอกจากเรื่องของเทคโนโลยีแล้วจะมีโครงการเมกะโปรเจกต์เลยนะคะที่จะเป็นส่วนต่อขยายต่างๆเรามาดูเรื่องของรันเวย์กันก่อนนะคะจะมีการเพิ่มทางวิ่งที่3นะคะเพื่อเพิ่มศักยภาพในการรองรับเที่ยวบินให้มันเพิ่มมากขึ้นจากเดิมที่มี2รันเวย์นะคะปัจจุบันนะคะสามารถรองรับเที่ยวบินได้ 68 เที่ยวบินต่อชั่วโมงนะคะก็คาดการณ์ว่าปีหน้าภายในเดือนกุมภาพันธ์นะคะก็จะรองรับเที่ยวบินได้มากขึ้นนะคะเป็น 75 เที่ยวบินต่อชั่วโมงและเดือนถัดไปของปีหน้ามีนาคมปี 68 นะคะก็รองรับได้ 85 เที่ยวบินต่อชั่วโมงและในเดือนมกราคมปี 2569 ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 94 เที่ยวบินต่อชั่วโมงนะคะส่วนของรันเวย์ผ่านไปมาดูอาคารผู้โดยสารกันบ้างนะคะที่สุวรรณภูมิเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีการเพิ่มนะคะขยายขนาดของอาคารผู้โดยสารทั้งฝั่งของทิศตะวันออกแล้วก็ทิศใต้ด้วยในส่วนของทิศตะวันออกเนี่ยใช้งบประมาณนะคะ 12,500 ล้านบาทส่วนทิศใต้นะคะโอ้โหอันนี้ 120,000 ล้านบาทเลยทีเดียวสามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึง 50 ล้านคนต่อปีสำหรับฝั่งตะวันออกนะคะแล้วก็ทางฝั่งทิศใต้เนี่ย220 ล้านคนต่อปีซึ่งแผนในเบื้องต้นสำหรับการขยายอาคารผู้โดยสารนะคะในส่วนทิศตะวันออกคาดว่าจะแล้วเสร็จปลายปี 2571 ส่วนทิศใต้นะคะตอนนี้กำลังจัดหาผู้ก่อสร้างนะคะภายในปี 2570 ก็อีก 3 ปีข้างหน้านั่นเองเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมฟังลิซ่าเล่าแบบนี้แล้วนะคะเดี๋ยวรอดูกันนะคะภายใน 5 ปีข้างหน้านี้ค่ะคุณผู้ชมก็จะได้เห็นนะคะการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งสนามบินสุวรรณภูมินะคะซึ่งก็จะเป็นการยกระดับประสบการณ์ผู้โดยสารนะคะเพิ่มศักยภาพเรื่องอุตสาหกรรมการบินของบ้านเราเพราะว่าสนามบินสุวรรณภูมินั้นก็ถือว่าเป็นประตูด่านแรกเลยนะคะที่จะรับผู้โดยสารจากทั่วโลกมาเที่ยวยังเมืองไทยแล้วก็สร้างรายได้ที่ยั่งยืนด้วยค่ะ
ครับผมขอบคุณครับพี่ลิซ่าครับ